โอ้ยยอดแบบทดสอบนะวันนี้อยู่ในรายการ OLPE T.V. วันนี้ก็มาเล่นครับ Minecraft ทีม ทีม ทู ทู ที โฟร์ ไฟว์ เอ็กไงทีม น้ำมาขวางทางเพื่อเราฉันไม่ปล่อยแน่ อืม ปิกาจู ดี โอ้เสียหน้าเสียไส้
น้องปาล์มข้าวหลามด้วยนะ ถ้าเกียจดูก็ปิดไป ถูกป่ะ แม่ไปซื้อของ
คลาส ก็มากันต่อ
แล้ววันนี้กินอะไรเย็น
ครับเอาฝั่งเราได้หนึ่งแล้ว
ไอ้ต้มยำอีกเหรอลูก แล้วกันเนาะแม่ดูเลยเนาะ
คลาส
เดี๋ยวดูผสมใหม่
ปล่อยชีวิตนี้ไป ก็โอ้ชนะแล้ว โอ้ชิต ได้แล้วครับชนะแล้ว แต่ผมได้ครับแต่ว่าคนอื่นก็ได้ไปก่อนแล้วไปไม่ทันครับ ครับ ก็ทีมสามัคคีกันมากครับเลยชนะได้ ไอ้กากชนะแล้ว โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ